นะครับระเบียบวาระที่ห้า เรื่องขอโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเด็นในที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยท่านสจอริยทัศน์ทองเพชรก็ได้ยกมืออภิปรายว่าการโอนเงินงบประมาณเนี่ยจากหมวดของรายจ่ายซ่อมแซมของสำนักช่างและก็ของหมวดต่างๆเนี่ยเพื่อเอาไปตั้งจ่ายรายการใหม่นะครับเป็นการซื้อหม้อแปลงไฟฟ้า สามสิบ เค วี เอ เก้า ลูกจำนวนงบประมาณ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อีกหนึ่งโครงการคือเอาไปทำมาสคอตเพื่อเตรียมรองรับซีเกมมาสคอตเนี่ยชื่อน้องเดอะสารนะครับก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ที่จะตั้งตามสนามกีฬาให้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปกันเขาบอกว่าต้องสร้างประมาณหกตัว ในวงเงินงบประมาณ แปดแสน บาท อีกโครงการหนึ่งคือเก้าอี้เหล็กนะครับ สองแสน บาทและอีกหนึ่งโครงการคือการปรับปรุงประดับอาคารอัฒจันทร์ฟาสาดเมอร์เมดไฮไลท์อีกสิบสองล้านบาท ประเด็นในวาระที่ห้าเนี่ยครับสจยทัศน์ก็ได้อภิปรายแล้วก็ตั้งข้อ สังเกตไว้ถึงความคุ้มค่าของงบประมาณแล้วก็ความเป็นห่วงว่าในการทำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอกสารกังวลว่าจะไม่ครบจนถึงวันนี้ได้รับการยอมรับจากฝ่ายสภาและก็เจ้าหน้าที่ว่าเอกสารไม่ครบจริงจะไปดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอย่างไรก็เดี๋ยวต้องรอติดตาม ส่วนอีกวาระหนึ่งครับคือวาระที่หก วาระที่มีการถอนและเป็นปัญหาเล่าให้ทุกท่านฟังครับว่าวาระที่หกเนี่ยเป็นการขอวาระเพื่อเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย คำชี้แจงงบประมาณหมายความว่าก่อนจะตั้งงบประมาณหนึ่งก้อนต้องอธิบายว่าจำนวนเงิน หกล้านสามแสนบาทจะทำอะไรบ้างในเงินงบประมาณนี้เมื่อวานมีการขอเปลี่ยนแปลงจากเดิมเล่าให้ฟังครับ งบประมาณหกล้านสามแสนห้าหมื่นนี้จะมีกิจกรรมอยู่ประมาณห้ากิจกรรม คือการปรับปรุงห้องประชุมปรับภูมิทัศน์สวนหย่อมระบบน้ำประปาเพื่อการเกษตรระบบเสียงตามสายราวกันตกในอาคารและราวกันตกริมคลองวงพอเราฟังอย่างนี้ว่าในจำนวนเงินงบประมาณหกล้านสามแสนถ้าทำสี่ห้าหกอย่างนี้ถือว่าสมควรแล้วครับ
ครับ
ทุกคนเชื่อว่าเห็นด้วยแน่ถ้าทำแค่นี้สจเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
อันนี้ยืนยันนะแต่เมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ครับยืนยันเห็นด้วยครับ
มีการตัดจากห้าหกประเด็นนี้เหลือเพียงสองอย่างที่จะทำก็คือเหลือเพียงปรับปรุงห้องประชุมติณสูลานนท์สองและระบบเสียงตามสายแต่วงเงินงบประมาณยังเท่าเดิม เมื่อสจอริยทัศน์อภิปราย รองนายกที่รับผิดชอบก็มอบหมาย ให้ผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขมาตอบโดยตอบว่าตอนแรกตั้งไว้พอเสร็จน่าจะไม่พอก็เลยตัดรายละเอียดลงและเดี๋ยวค่อยมาว่าว่าเงินเหลือเท่าไหร่ก็จะไปตั้งโครงการใหม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องครับคืออะไร เมื่อไปตัดมาแล้วเนี่ย ท่านสจก็ถามว่าแล้วปริมาณงานหรือรายละเอียด บี โอ คิว คำชี้แจงเนี่ยได้แนบมาไหมในเอกสาร เพราะในวาระที่หกเนี่ยมีสองโครงการนะครับนอกจากกองสาธารณสุขที่ปรับปรุงห้องประชุมแล้วก็ยังมีเรื่องผังเมือง
อืม ครับ
ที่เดิมเขียนในเล่มข้อบัญญัติว่าก่อสร้าง
ก่อสร้าง
สุดท้ายมาเปลี่ยนเป็นปรับปรุงซึ่งนัยยะและความหมายของคำแตกต่างกันรายละเอียดในโครงการก็แตกต่างกันแต่สิ่งที่แนบมาให้ประธานสภาและสจมีแค่กระดาษหนึ่งชุดนี้เท่านั้นจึงเป็นเหตุให้มีการอภิปรายครับและสุดท้ายเนี่ยท่านรองนายกที่รับผิดชอบกองสาธารณสุขก็พูดกับประธาน ว่า ขอถอนประธานย้ำนะครับว่าเลื่อนหรือถอน ท่านรองนายกบอกถอน ถอนเสร็จผมดูอยู่ประธานก็บอกว่าถ้างั้นนับองค์ประชุม นับองค์ประชุมเสร็จลงวาระใครเห็นควรถอนวาระที่หกไป
อืม
ยกมือยกมือเสร็จจบครับแต่เมื่อยกมือเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมีการถกเถียงกันว่าวาระที่หกมีมีสองอันนะแต่อย่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นนะยกมือไปแล้วถูกไหมบัง
เออถูกต้อง
ในการประชุมยกมือถอดถอนแล้วนะ
เออถูกต้องครับ
ใช่ไหมยกมือถอดถอนเสร็จ เหตุการณ์จึงต่อเนื่องครับท่านประธานทวีศักดิ์อรันดรก็ลุกขึ้นบอกว่าเชิญท่านรองประธานทำหน้าที่แทน
อืม
รองประธานขึ้นนั่งบัลลังก์ฟังปั๊บก็บอกว่า อขอกลับมาดูย้อนวาระที่หก
ขอกลับมาดูวาระที่หก
เพราะมีสองเรื่อง
เพราะว่ามันมีประเด็นถามว่ามันมีสองเรื่องมีถามแค่ประเด็นเดียวแต่ในสาระข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ไม่มีเอกสารก็แปลความว่าในเรื่องของวาระที่หกสองเรื่องดังกล่าวเนี่ยเอกสารมันไม่ครบถ้วนทั้งสอง
อ่า ครับ
เขาก็เลยยอมถอย แล้วก็ให้สิ่งที่ดำเนินการหลังจากประธานลุกขึ้นในวาระหกนี่ถือเป็นโมฆะการประชุมดังกล่าวหลังจากนั้นเป็นโมฆะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อเป็นโมฆะก็หมายไม่ได้หมายความว่าการกระทำความผิดมันไม่เกิดแต่ดังนั้นการกระทำความผิดหากเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน
จริงๆเนี่ยถ้าจบยุติแค่เพียงประธานท่านทวีศักดิ์บอกว่าถอนถอนแล้วจบไปต่อวาระเจ็ดเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเลยครับ ปัญหาในการถกเถียงวาระที่หกว่าสุดท้ายจะอีลักอีเหลือว่ามีเป็นญัตติซ้อนญัตติหรือไม่จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
แต่สิ่งวันนี้ที่เป็นส่วนภาคขยายและต่อเนื่องก็คือว่าเมื่อประธานคนแรกทำหน้าที่จบไปแล้วในวาระหกเหตุใดรองประธานที่ขึ้นมารักษาการทำหน้าที่ประธานบนบัลลังก์เนี่ย
ครับ
ถึงกลับมาย้อนว่าวาระที่หกมีสองประเด็นนะประเด็นนี้ถอนไปหนึ่งประเด็นอีกประเด็นหนึ่งยังเห็นด้วยอนุมัติ
อืมอืม
มีการ นับองค์ประชุม เพื่อยกมือในวาระ หกจุดสอง คือเรื่องของกองผังเมือง
ครับ
ยกมือนับองค์ประชุมได้ยี่สิบเจ็ดคนครับยกมืออนุมัติให้เปลี่ยนแปลงคำชี้แจงยี่สิบห้าคน
ครับ
คุณก็เลยไปคุยกับวันนี้ฝ่ายเลขาถูกต้องไหม
ก็วันนี้อธิบายฝ่ายประจำตอนแรกก็พยายามที่จะสื่อสารบอกว่าถ้าอธิบายเป็นข้อราชการบางทีนึกภาพไม่ออกผมก็เลยบอกว่ามันก็เหมือนการซื้อแพ็กเกจให้พี่น้องชาวบ้านว่าตอนแรกเราจะซื้อแพ็กเกจ
ครับ
มีเซลล์เนี่ย มาขายว่าถ้าซื้อแพ็กเกจโรงแรมไปเที่ยวโรงแรมหนึ่งเนี่ยคืออาคารตรงนั้นเขาเรียกเป็นอาคารศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ
อ่า
เราเลยว่าถ้าซื้อแพ็กเกจเนี่ยว่าถ้าหากจ่ายราคาเนี้ยนะในหกล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างเนี่ยคุณจะได้รับอภินันทนาการเยอะแยะมากมายเลยมีบุฟเฟ่นานาชาติมีนวดซาปามีคอร์สอาหารเย็นริมน้ำสุดคุ้มค่าตรงปกแต่เอาเป็นว่าพอกำลังจะไปรับบริการก็ขอปรับราคาเงื่อนไขบริการใหม่
อืม
ให้จ่ายเงินเท่าเดิมแต่คุณภาพก็คือลดลงจากราคาสูงก็ได้เพียงแค่มันไม่คุ้มค่า
อืม
ผมเลยบอกว่าไอ้นี่คือที่ไปที่มาแล้วมารยาทมันไม่ควรเกิดทุกท่านครับ เราเพิ่งมี
ข้อบัญญัติ
ข้อบังคับและข้อบัญญัติเนี่ยใช้ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาวันที่หนึ่งตุลาผ่านมายี่สิบเก้าวันไม่ทันเริ่มเลยเปลี่ยนกันแล้ว
ประกาศใช้ หนึ่งตุลา
ผมก็เลยบอกว่าไอ้นี่คือเจตนารมณ์พื้นฐานถ้าคิดจะแก้ต้องแก้เนี่ยสุดท้าย เพราะอะไรครับมันคือแผน ดังนั้นมันสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารนะอย่างมืออาชีพเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลหรือไม่ ดังนั้นเมื่อมันมีการปรับลดมันจะต้องมีส่วนของปริมาณงานที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงดังนั้นการจะเพิ่มจะลดมันก็ต้องดูประโยชน์สูงสุดในเรื่องของความคุ้มค่าของประชาชน
นี่
นี่จะเป็นที่ไปที่มาของการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ
จริงๆบอกอย่างนี้ก็ได้ครับกับพี่ๆสื่อว่า โดยความที่เข้าใจนะว่าระบบระเบียบราชการบางทีตั้งเสร็จถ้าเขามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไข จากเดิมต้องทำห้าหกรายการเนี่ยเหลือสองรายการเพราะเงินไม่พอก็ต้องมาอธิบายสิ
ครับ
แล้วเงินไม่พอหากทำสองรายการเนี่ยก็ต้องเอา บี โอ คิว ปริมาณงานมาพอสังเขปว่าในงบประมาณหกล้านสามแสนห้าหมื่นหากตั้งนี้เป็นราคากลางอ่ะ จะได้เนื้องานอย่างไรบ้างถ้าห้องประชุมปรับปรุงห้องประชุมติณสูลานนท์แล้วจะได้ไฟ facility ยังไงวัสดุยังไงเสียงตามสายได้ ระดับคุณภาพแบบไหนสเปคเป็นยังไงก็ต้องมีพอสังเขปคร่าวๆนี่จึงเป็นเหตุครับว่าเรื่องในวาระที่หกและเป็นเหตุต้องสงสัยต่อเนื่องว่า หากพฤติกรรมบอกว่าเอกสารไม่ครบถ้วน
ครับ
ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่หกสิงหาในการผ่านมติของเงินกู้
ครับผม ครับ
ที่มีปัญหาโจทย์จันสองพันเก้าร้อยล้านบาทเนี่ย
สองพันเก้าล้านบาทครับ
เป็นที่ถกเถียงว่าสรุปมีการทำประชาคม เจ็ดพัน กว่าคนจริงหรือไม่จริง
อืม
วันนี้มีเอกสารทำประชาคมแล้วหรือไม่ วันนี้ในการนำเสนอโครงการกับสภารายละเอียดของโครงการมีแล้วหรือยังวันนั้นมีไหมบาง
ไม่มีครับ
ท่านสจก็ยืนยันว่าไม่มีครับ มีแต่ชื่อโครงการกับยอดเงินงบประมาณ
ครับ
มีถนนสายพอสังเขปแต่ไม่บอกว่าจะทำกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
ไม่มีไม่มี
เพียงแต่ใส่คร่าวๆว่าสมมุติเส้นเขาวังชิงงบประมาณสิบหกล้าน
ครับ
แต่ไม่บอกว่าเส้นเขาวังชิงนี้ทำถนนกว้างหกเมตรยาว หนึ่งร้อย สองร้อยเมตรก็ไม่ได้ระบุถูกไหมบาง
ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุ
นี่จึงเป็นข้อเท็จจริงครับว่าที่ชาวบ้านและกลุ่มภาคประชาชนตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าพฤติกรรมในการชักจะหมกเม็ดหรือไม่ว่าในการบรรจุระเบียบก็ต้องย้อนกลับไปถามครับว่าผู้ที่เสนอระเบียบเข้าสู่วาระการประชุมประธานสภาที่ทำหน้าที่เป็นผู้รับกระทู้รับวาระดังกล่าวบรรจุเข้าในวาระประชุมสภาเนี่ยได้มีการตรวจสอบซักถามข้อเท็จจริงรายละเอียดจนครบถ้วนสิ้นสงสัยแล้วหรือยัง จึงดำเนินการเรียกเปิดประชุมสภา เพราะวันนี้ท่านสจก็ยืนยันว่าเอกสารบางทีก็ไม่ครบ
ไม่ครบครับ
ก็เป็นเหตุว่าอีลักอีเหลือจะอภิปรายแต่ท่านก็น้อยใจครับว่าทำไมสมาชิกอภิปรายอยู่มีแค่คนสองคน
อืม
ที่เหลือดูตามเอกสารและถ้าเมื่อเอกสารไม่ครบและยกมือเพียงอย่างเดียวก็กลับมาที่ดุลยพินิจการใช้อำนาจหน้าที่ให้คุณโหได้อธิบายเพิ่มเติมว่ามีสำคัญอย่างไร
ครับ หลักๆวันนี้มันคือการสร้างมาตรฐานการรับรู้ใหม่นะการใช้ดุลพินิจการเมืองเป็นสิ่งที่นักการเมืองจะต้องรู้ว่าการไปเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิและหน้าที่เนาะแต่เมื่อเป็นสทเนี่ยการทำหน้าที่ต้องเป็นไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมเมื่อจะใช้ดุลพินิจก็ต้องดูหกหลักตามธรรมาภิบาลนะว่าเป็นไปตามนิติธรรมหรือไม่ถูกกฎหมายไหมถูกระเบียบไหมเมื่อเอกสารไม่ครบตามระเบียบก็ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายมีความคุ้มค่าไหมได้สำรวจไหมว่าเออการคำนวณตั้งงบประมาณเนี้ยมันคำนวณวิธีไหมว่าวิธีไหนมันคุ้มค่าเป็นไปตามมีส่วนร่วมหรือเปล่าเนี่ยพอประชาชนมาถามกล้าตอบไหมพอประชาชนถามถ้าเป็นการเมืองที่ทีมีธรรมาภิบาลสูงๆก็ต้องตอบเลยมีเอกสารยืนยันพอไปก็ไม่มีเอกสารมันก็ทำให้หนึ่ง
อืม
กระบวนการความโปร่งใสก็หาย การมีส่วนร่วมและสุดท้ายพอเป็นแบบเนี้ยเสียหายแบบเนี้ยรับผิดชอบยังไงถ้าเป็นเกาหลีทุกคนดูหนังเกาหลีเราอยากให้ประชาชนเนี่ยมีจิตสำนึกเนาะเหมือนคนที่ดูหนังเกาหลีอ่ะนี่ถ้าเป็นรองประธานคนนี้ไปอยู่ที่เกาหลีนะเกาหลีใต้นะเขาจะต้องลุกขึ้นเอามือคำนับเนาะ
ใช่ ผมเห็นแย้ง
แล้วก็ขอโทษแล้วก็แสดงความรับผิดชอบส่วนกระบวนการตรวจสอบไปอีกเรื่องนึง
เห็นแย้งถ้าจะอยู่เกาหลีก็ไม่ได้เป็นหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขาไม่ได้เลือกหรอกจะอยู่เกาหลี
กับประชาชนเกาหลีก็จะไม่เลือกแบบนี้ไงฮะผมก็เลยบอกว่าพี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องเสียใจ ที่เราพยายาม ตรวจสอบกับประชาชนที่พี่น้องให้ฉันทามติเลือก
อืม
แต่ให้โอกาสนี้แหละที่จะให้ประชาชนมาตั้งสติ อย่าทำการเมืองโดยมุ่งศรัทธาเพราะถ้าเรามุ่งศรัทธาเนี่ยเราจะเอาความตั้งใจของเราไปฝากไว้กับนักการเมืองว่านักการเมืองคนนั้นนักการเมืองต้องดีแบบนี้แต่เอาเป็นว่าในขณะที่มีภาคประชาชนพวกเรากำลังทำงานอยู่ในช่วงนี้แหละอยากให้ทุกคนตั้งสติแล้วแยกให้ออกว่าไหนคือนักการเมืองที่ดีและนักการเมืองประเภทไหนที่หลอกลวงประชาชนด้วยการทำดี นักการเมืองดีมีอะไรอะอาชีพอะไร ปฏิบัติยังไงทำหน้าที่ยังไงผมก็เลยบอกว่าภาวะวันนี้ เราจะต้องการประชาชนถ้าต้องการนักการเมืองที่ไม่ปากว่าตาขยิบก็อย่าคาดหวังกับประชาชนเหมือนกันครับมาร่วมกันกับภาคประชาชนทำหน้าที่ในการตรวจสอบไม่ต้องแชร์ไม่ต้องไลค์แขก็ขอแค่คิดให้ตรงกันก็พอว่าเราต่างมีความหวังดีเพื่อสงขลาที่เรารักครับ
เดี๋ยวเชิญพี่ๆได้ถามคำถามต่อไปครับ
ถามนิดเดียวครับ เมื่อกี้บอกว่าเดิมทีมีงบอยู่หกโครงการเนาะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ก็มาปรับเปลี่ยนเป็นเหลืองบแค่สองโครงการ ซึ่งพอดีท่านสจยังอยู่ด้วยเราก็อยากรู้ว่าครับว่า มันมันมันเป็นปัญหาประเด็นอะไรครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนจากหกเหลือสอง
คือ <coughs> ตอนแรกที่ตั้งงบเอาไว้ก็หกล้านสามแสนบาทนะครับ
ครับ
ครับมันมีทั้งหมด หกรายการนะครับที่มีอยู่ ก็จะมีห้องประชุมตินสุรานนท์สอง ศูนย์ ภูมิทัศน์และสวนหย่อม ระบบน้ำประปาเพื่อการเกษตร ระบบเสียงตามสาย ราวกั้น
การตกภายในครับ
ราวกันตกภายในอาคาร ก่อสร้างกันตกบริเวณทางเดินธรรมชาติริมคลองวง แต่พอไปไปมามาปุ๊บกลับมาเหลืออยู่สองอย่างครับ เหลือห้องประชุมตินสูรานนท์สอง และระบบเสียงตามสาย หายไปสี่อย่างครับ แต่งบยังเท่าเดิมครับ นี่คือ ในในจุดที่ข้อสงสัยที่ผมสงสัยมากครับ ครับ
นะขอเสียงปรบมือให้บางรอเฉดนี่ถ้าไม่มีบางรอเฉดเมื่อวานมีสจบ่าวเมื่อวานเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีประเด็น การบริหารงบประมาณของอบจสงขลายุคปัจจุบันทำนองนี้
เดี๋ยว
แล้วก็ไม่ได้เฉพาะโครงการนี้นะ
ครับ
อบจก็มีโครงการที่เขาพยายามเอาเข้าแต่ผมก็เลยบอกว่ามันผิดนะ
อืม
ก็เหมือนกันครับเปลี่ยนคำชี้แจงลดปริมาณงานจากโครงการก่อสร้างสร้างอาคารทั้งหลัง ใช่ไหมก่อสร้างท่าเทียบเรือก็เหลือเพียงแค่เอามาปรับปรุง
อืม
ผมก็เลยบอกว่าไอ้นี่แหละมันคือความไม่ชอบมาพากลนะที่พยายามส่อเจตนาถึงการเปลี่ยนก็ต้องขอบคุณสมาชิกต่อให้สองคนต้องก้าวผ่านจำนวนนับเนาะมีหนึ่งคนแค่นี้เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อยากให้ทุกคนได้ให้กำลังใจสจรเชษฐ์และแล้วก็ที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนสจภาคประชาชนครับ
ต่อสู้ สุดท้ายนิดนึงครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องสมาชิกสภา รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา มีหนังสือสตงถึงสมาชิกบางได้รับไหมหนังสือนี้
ได้รับครับ
เป็นยังไงบ้างหนังสือนี้
หนังสือสตงวันนั้นนะครับในวันที่หก สิงหาคมครับ วาระที่เจ็ดและวาระที่แปด ผมได้ยกมืองดออกเสียงทั้งสองวาระครับ แต่หนังสือที่สตงส่งไปถึงที่บ้านผม ก็ มีหนังสือบอกไปว่าผมได้ยกมือสนับสนุนด้วย
เท้าความให้พี่น้องเข้าใจนะครับวาระเจ็ดกับวาระแปดคือวาระเงินกู้
ครับ เงินกู้เงินกู้สองอ่า วาระเจ็ดเงินกู้ของสถาบันการเงิน
ครับ
อันนั้นรู้สึกว่าจะหนึ่งพันเจ็ดล้านนะ แล้วก็กู้จากในงบของอบจอีก
หนึ่งพันสองล้าน
หนึ่งพันสองล้านครับ
รวมสองโครงการสองพันเก้าล้าน
สองพันเก้าล้านครับ ทั้งทั้งสองโครงการนี้ผมยกมืองดออกเสียงทั้งสองโครงการเลยครับ
ทีนี้ ครับ
แต่สตง ก็ส่งหนังสือว่า ครับว่าผมยกมือเห็นชอบครับ
ว่าเราเห็นชอบ ก็เลยต้องทำคำชี้แจง
ความชี้แจงครับก็เลยไปกับน้องโอ ให้น้องโอโอช่วยดูครับ
คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจครับว่าวันนี้การทำหน้าที่ของพี่ๆสมาชิกสภาไม่ว่าบทบาทไหนก็ตามเนี่ยก็มีหน่วยงานตรวจสอบไม่ว่าสตงปปชหรือการใช้อำนาจหน้าที่โดยชอบนะครับในฐานะผู้ติดตามกำกับตรวจสอบ
ครับ
พี่ๆสจที่เขาโดนได้รับหนังสือจากสตงเนี่ยก็ต้องไปทำหน้าที่ชี้แจงว่า
ครับผม
ในการใช้ดุลพินิจในการตั้งข้อกล่าวหาของสตง
ครับ
ว่าบกพร่องต่อ ระเบียบวิธีการในการใช้ดุลพินิจอย่างไรหรือไม่ก็ต้องไปชี้แจงอธิบายวันนี้ผมเชื่อว่ากระบวนการนั้นบางไปชี้แจงเรียบร้อยนะครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
กังวลใจไหม
ไม่กังวลใจใจครับถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องผมไม่กลัวสักอย่างครับ
อ่าจริงๆก็ยังมีถามอีกหลายประเด็นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไม่ว่าเรื่องข้าวสารเรื่องอะไรนะ
ครับ
ขออีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
เมื่อกี้ท่านสจเรียนว่า เงินกู้เนาะ
ครับ
ถามว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับความคืบหน้าครับ สองพันเก้าล้านครับ
ก็ตอนนั้นเขาก็ยกมือผ่านสภาแต่ผม ดูตอนนี้คือท่านผู้ว่ายังไม่เซ็นทีใช่ไหม
เท่าที่ทราบครับเท่าที่ทราบ
เล่น ครับ เท่าที่ทราบยังยังไม่เซ็นทีครับ
แต่ก็มีบางกระแสข่าวบอกว่าผ่านหนึ่งไม่ผ่านหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็ต้องรบกวนพี่ๆช่วยกันตรวจสอบติดตาม
ครับช่วยกันตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะแกเสียดายครับแกไม่ได้ไปวันที่สมาชิกไปทวงที่ผู้ว่าใช่ไหม ไม่ได้ไปด้วยนะ
ผมไม่ได้ไปถ้าผมไปผมเสียดายครับที่รองหนึ่งไม่ได้ชวนผมไปครับ ถ้าหากว่ารองหนึ่งชวนผมไปครับผมไปด้วยครับแต่จะไปบอกท่านผู้ว่าท่านครับ
ไปเร่งรัดหรือว่าอะไร
ไม่ใช่เลยครับผมจะไปบอกผู้ว่าท่านครับตอนนี้กระแสชาวบ้านเขาทักท้วงกันมากเกินไป ท่านอย่าไปเซ็นก่อนนะครับฟังกระแสชาวบ้านบ้างครับ
อ่า เพราะจริงๆแกอ้างถึงว่ามีการทำโพลนะประชาชน
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดสงขลาเห็นว่าไม่ควรกู้
ลองหนึ่งคือใครนะครับ
ไม่ควรกู้ครับไม่ไม่ควรกู้
ลองหนึ่งคือใครอ่ะลองหนึ่ง
ก็ท่านวรพงษ์ปราบอ่ารอง ประธานสภาคนที่สองครับ
อ๋อท่านรองประธานสภา
เขตอำเภอเทพา
ถาม
ครับ
ขั้นตอน พูดถึงอยู่ใน วาระ ไม่ได้เลย ขึ้นมาผู้ว่าได้เลยนะ
ก็นั่นเลยขึ้นก็ว่าว่าเส้นหนึ่งไม่เส้นหนึ่งอะไรเนี่ย
ครับ
คือเรารับทราบข้อเท็จจริงผ่านเพจทนายอาร์มนะพี่อาร์มแกก็ลงแต่ทีนี้มันยังไม่เห็นรูปร่างซึ่งถ้าประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมันไม่ใช่เอกสารที่จะมานั่งปกปิดเนาะเปิดเผยเลยแล้วผมก็จะไปทำมาหากินเรื่องอื่น
ไม่ทราบ เพราะเพราะอะไรครับเพราะถ้าเอกสารนี้เซ็นแล้วหมายรวมว่าคนสงขลาเนี่ยต้องร่วมกันหุ้นใช้หนี้นะ
ใช่ไหม อ่าแล้วคำถามมั่นใจไหมกับมาตรฐานที่เราบอกสร้างวันนี้เมื่อเอกสารไม่ครบคำถามคือรู้แล้วนี่ไม่ครบ จะต้องกลับไปถามว่า สองพันเก้า ในมุมพี่พี่ว่าครบไหม
ไม่ครบครับ
เมื่อไม่ครบพี่เลยออก ออกเสียงยังไงวันนั้น
งดออกเสียงครับ
งดออกเสียง
งดออกเสียง
งดออกเสียงครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหตุผลที่เขาใช้งดออกเสียงเนี่ยผมก็เลยให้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  concept ว่าการงดออกเสียงจริงๆแล้วต้องไม่เห็นชอบเนาะเพราะเอกสารไม่ครบแต่พี่มารยาทในการประชุมสภารู้จักกันทั้งนั้นต่อให้ออกไม่เห็นชอบหนึ่งคนมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงมติแต่ไอคนที่เห็นชอบยี่สิบเอ็ดคนที่รู้ว่าไม่ครบนี่จะต้องตอบยังไง
สามสิบเอ็ด
ประเด็นแกไม่ปวดหัวหรอกแต่ไอคนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อาจเข้าข่ายการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบไปแล้วนี่จะแก้ปัญหายังไงไอ้ที่แก้ผ่านมาว่าแต่หมายความว่าหลังจากนี้
อืม
พรุ่งนี้มะรืนนี้ตราบใดที่ภาคประชาชนสงขลายังมีความเข้มแข็งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งต้องกลับมาทำงานบนมาตรฐานนี้
อืม
อะไรเอกสารไม่ครบอย่าเอาเข้ามาสภา มาตรฐานสภาจะกระเถิบไปที่ไปดูปลไปดูคุณลักษณะงานไปดูความคุ้มค่าแต่เราจะดูความคุ้มค่าได้อย่างไรถ้ากระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไม่ครบไอ้นี่คือข้อเท็จจริงพื้นฐานที่เราต้องอาศัยประชาชนอย่าได้มองว่าเราพยายามตรวจสอบและท่านไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับการปกปิด
อืม
ถ้านักการเมืองคนไหนที่คิดว่าสิ่งพวกท่านทำกันมันถูกต้องก็จงปกป้องกันให้เต็มที่แล้วก็คิดว่าสิ่งที่พวกเราภาคประชาชนทำวันนี้คือการทำลายหวังว่าวันนี้ท่านจะรักษาอบจสีขาวไว้ให้ได้ขอบคุณครับ
ถามนิดนึงนะครับนอกประเด็นว่ากรณีที่เงินกู้ สองพันเก้าร้อยเก้า ล้านบาทผ่าน ในอนาคตนายก อบจคนใหม่ก็จะทำอะไรได้บ้าง
ทำไม่ได้ครับถ้าผ่านมาแล้วจัดซื้อจัดจ้างแล้ว
ไม่ใช่คือต้องมานั่งใช้หนี้กันหัวโตเลย
ก็ต้องใช้ครับก็เหมือนผมไปเซ็นกู้บ้านนั่นแหละ วันนี้กู้มาแล้วถึงแม้วันนี้ผมไม่อยู่เมียมาแทนก็เมียก็ต้องผ่อนบ้านต่อครับ
ผมนั่งต่อโดยโอกาสธนาคารไม่เลย
เมียจะไปบอกธนาคารว่าเรื่องนี้ผัวกู้โดยที่ฉันไม่รู้ก็ไม่ได้ครับ
คือหลักนี้พี่เอ๊ะใช่ไหมแต่ไม่รู้อ่ะมันผิดยังไงอะบางที
นี่ผมสงสัยว่าบทบาทสมาชิก
ผมเรื่องความคุ้มค่าถามเราในคุ้มค่าไหม
สมาชิกพี่ๆสมาชิกสภาหลายคนนะผมชื่นชมสมัยก่อนเราก็เคยเป็นเนาะเราเคยสัมผัสเคยเห็นเคยเจอนะหลายคนเก่งมากครับในการอภิปรายหยิบยกเอกสารมาตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อติเตียนเพิ่มเติมให้ฝ่ายบริหารได้ทำงานอย่างรัดกุมรอบคอบและไม่มีข้อบกพร่อง แต่พอมาวันนี้เปลี่ยนใหม่ฟ้าเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนตัว
จากคนพูดเก่งกลายเป็นคนไม่พูดจากคนปกป้องกลายเป็นการปกปิดแบบนี้ฮะ
อ่าน่าน่าติดตามครับ หลายคนหลายคนนะก็ต้องฝากถึงพี่ๆครับ ว่าใช้หน้าที่และบทบาทให้เต็มศักยภาพ เป็นฝ่ายตรวจสอบเป็นฝ่ายติดตามเป็นฝ่ายทวงถามได้ครับไม่ได้เป็นลูกน้องของฝ่ายบริหารอย่างเดียว